เมลดาเขายิงกันแล้ว
ยิงฮะยิงกันทำไม
ข้างล่างเหมือนมีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง
ได้
จริงเอาสัมภาษณ์ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลก่อนนะ
โอเคทวิตเตอร์เลย
อ่ะค่ะอ่ะ
ทวิตเตอร์ยังไม่ up ยังไม่ up
อาโบอยากถามเลยก่อนหน้านี้มันมีคนเอาไปคอมเมนต์เราเรื่องบอกว่าให้วางตัวต่างๆเรื่องของการจะออกมาสัมภาษณ์ต้องเตรียมตัวให้พร้อมต่าง
ไม่เสียภาพลักษณ์นางเอกอะไรประมาณนี้
ไม่มีค่ะ
มันทำการบ้านมาทำการบ้านมา
มันเริ่มเลยเหรอ
ยังไง
ๆยังไงเราเลยไปตอบกลับเลย
มาเริ่ม
หน้าช็อตไหนนะช็อตไหนนะ
ไม่มีอะไรเลยก็แค่รู้สึกว่าเขาก็ในเมื่อเขาพิมพ์ได้เราก็ต้องพิมพ์ได้ดิ
เราพิมพ์ไปว่าอะไร
ถ้าความเป็นคนมันเท่ากันค่ะ ใช่
สิ่งที่เขาเรามองว่าเขาเตือนหรือเขายังไงครับโบ
เขาเตือน เราก็เตือนเขาด้วยเหมือนกัน ว่าจะ คือคนเรามันต้องมีความหลวมๆกันบ้างอะค่ะ จะมาแบบ
ตึงหมด
ใช่จะมาตึงหมดมันไม่ได้ เพราะว่า คนมันก็คือคนนะคะมันจะให้เหมือนกันทุกคนไม่ได้ไม่งั้นโลกมันก็คงไม่วุ่นวายแบบนี้ฮะ
ณตอนนั้นเรามีอารมณ์ไหมแบบอารมณ์
ไม่มีเลยค่ะหนูเป็นคน พิมพ์อะไรไม่ค่อยมีอารมณ์อะไร แต่ทุกครั้งที่พิมพ์อะคิดและไตร่ตรองมาแล้วว่า โอเคเขาควรจะได้รับรู้ในสิ่งที่เราได้ทำลงไป ก็ถ้ามันเลอะอะมันก็ต้องเช็ดออกหรือเปล่าจะปล่อยให้มันอยู่ ไม่ได้หรือเปล่าเพราะเราสวยขนาดนี้
คือเรามองว่านางเอกมันไม่ต้องมีมุมแบบ perfect ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่มีใคร perfect ค่ะบนโลกใบนี้ คนเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยตลอดเวลาค่ะ เขาแค่รู้กาลเทศะแล้วก็ อะไรที่มันเป็นคนปกติก็ทำบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ปกติก็เยอะแล้ว เราเป็นคนบ้างนะคะ
ที่โบพิมพ์ไปว่าประมาณไหน
อะไรสักอย่างอะไรคนเป็นคน นั่นแหละค่ะพี่อะไรนะ แม่เอามาอ่านดิ
ธรรมชาติของ
อ๋อธรรมชาติของคนก็คือคนนะคะ อย่า perfect มาก มันจะไม่เป็นคนปกติเพราะคนไม่ปกติเยอะแล้วค่ะ
ตอนนั้นเราฉุกคิดจริงๆเราฉุกคิดแต่พอเราเห็นคอมเมนต์ของเขามาอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าไม่ได้อะไรเลย แค่รู้สึกว่า อยากให้เขาย้อนนึกไปบ้างว่า คนมันก็คือคนนะคะ ไม่ว่านักแสดงหรือ ใครก็ตามก็คือคน มีค่าเท่ากันสุดท้ายก็ต้องจบในที่เดียวกันอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่า นั่นแหละ อยากให้คิด กันบ้าง
คือความเป็นนางเอกคนอาจจะมองคาดแบบคาดหวังเยอะ
ว่าภาพลักษณ์เราต้องดูดี
หลุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ก็ไม่ได้แย่นะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่มันเป็นคำพูดที่
เออ
เป็น life coach ด้วยซ้ำ
อืม
ให้คนได้แบบกลับมาฉุกคิดว่าเออว่ะ ทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ทุกวันนี้เราเป็นยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราทำมัน happy ไหมเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำไหมถ้ามีความสุขก็ทำไปถ้าไม่มีความสุขก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นนะคะ
โบกดดัน
อืม
feedback
หรือว่าเซ็งไหมที่แบบจับผิดอีกแล้ว
ไม่กดดันค่ะชอบ
ชอบ
รู้สึกว่าแบบอุ้ยน่าจับตามอง
ถ้าถูกจับตาจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ไม่แบบไม่ได้ต้องไม่ได้
ไม่กลัวโพสใส่เลย
เออ
ที่
ไม่มีใครทำอะไรเราได้
จริงๆ feedback ที่กลับอยากกลับมายังเราหลังจากที่เรา พิมพ์ตอบไปแล้วเป็นไงบ้าง
คนเขาก็ค่อนข้างคิดเห็นมาในทางเดียวกับเรา
เดียวกัน
เพราะว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้าง basic อะค่ะว่า เออมันนั่นแหละมันก็คนก็คือคนน่ะ
อืม
มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะ
ในมุมมองของโบอะความคนที่เป็นนางเอกอะในมุมมองของเราอะมันจะต้องเป็นยังไง
ความ ต้องเป็นยังไง
เป็นอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นตัวเองแล้วสบายใจแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังขอแค่ชื่นชมผลงานในอาชีพที่เขาทำหนูว่า มันก็น่าจะ เพียงพอแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปบอกว่า อย่างที่บอกไปตอนนั้นไม่ต้องบอกว่าโอ๊ยอ้วนจังผอมจังดูที่ผลงานดิ
อืม
ดูที่ผลงานน่าจะแบบดีกว่าไหมอะไรเงี้ยหนูว่าทุกคนอ่ะรู้เขาแค่แบบ ว่างก็เลยพิมพ์
อืม
ที่จริงโบเป็นคนที่ชอบแยกแยะเรื่องของบทบาทในละครกับตัวตนจริงๆแยกออกไปชัดเจน
แยกชัดเจนค่ะ เพราะว่า มันจะใช้ชีวิตลำบาก เพราะว่าจริงๆเราก็เห็นตัวอย่าง ในแบบนักแสดงในยุค สมัยก่อนมากๆอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะมีครอบครัวก็ไม่ได้ จะมี โน่นนี่นั่นไม่ได้ คุณต้องเป็นนักแสดงที่ทำมาเพื่อตรงนี้นี้ สุดท้ายแล้วอ่ะ ในปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปิดกว้างมากๆเลยค่ะว่า ไม่ว่าจะใครก็ตามมันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่แบบ นั่นแหละ
นั่นแหละ
มันคืออาชีพอ่ะใช่มันคืออาชีพไม่ใช่ตัวตน
มันคืออาชีพ
ความ strong ล่ะครับโบต้องหาความ
คือโบจะบอกว่าจะ
strong มาจากไหนเพราะว่ามันถูกแบบถูกคอมเมนต์ถูกติถูกมองอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
หนูไม่ได้สตรองหรอกหนูแค่รู้สึกว่า เราพูดได้อะ เรามีพี่ๆที่คอยแบบสนับสนุนเราตลอดพี่ๆที่แบบ คอยมาสัมภาษณ์เราเราก็โอเคเราพร้อมที่จะพูดให้ทุกคนได้เข้าใจในความเป็นคนมากขึ้นเพราะว่าเนี่ย เออมันหลายอย่างอ่ะคนนี้ก็ถูกคาดหวังนี้คนนั้นก็ถูกคาดหวังนี้สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละค่ะ
คือเหมื
ข้างนอกเขาปลอดภัยกัน
แต่
อนเราอยากสร้างมิติใหม่ให้กับนางเอกไหมคือนางเอกก็ควรมี
แต่
สามารถแบบใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปไม่ต้องเป๊ะตามภาพวาดที่แบบคนคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ค่ะแค่อยากให้คนเข้าใจและเปิดใจมากขึ้นว่าเนี่ยมันคืออาชีพอ่ะ เขาทำเพื่อเป็นงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
อาโบถาม
โบมีความแบบ อารมณ์มันน้อยใจมันลงไปบ้างไหมเวลาที่มันเจอกับสิ่งที่มัน
อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออโดนอีกแล้วอะไรเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย
ไม่น้อยใจเราพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะคุยโต้ตอบด้วยซ้ำการโต้ตอบอะหนูว่ามันไม่ผิดมันคืออธิบายให้เข้าใจแหละ ข้างนอกเขาโอเคนะพี่
ถามถึงวันเกิดโอเค
ไม่ใช่ เขาแฟนคลับจะเข้ามาแฟนคลับจะ
เขา
ไม่อันเนี้ยเขาให้
เข้ามา
แฟนคลับ
แฟนคลับเข้ากัน
อ๋อเธอจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ฉันปวดตา
โบถามถึงวันเกิด
อ่ะต่อเลยอ่ะ ให้แหวนพี่อเล็ก
ค่ะ อ๋อของขวัญวันเกิดคือ เขาชอบอยู่แล้วเราก็เลยอ่ะจัดมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นไม่มีอะไร
แต่เซอร์ไพรส์บนเครื่องบิน
ใช่เพราะว่าเวลานั้นคือเวลาวันเกิดของพี่เขาพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอออยาก ให้ในสิ่งที่เขาชอบน่าจะแบบ fulfill ในวันเกิดแหละ
เขาบอกว่าเขาประทับใจมากเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราจะเตรียมให้เขาเพราะมันอยู่บนเครื่องอะไรเงี้ย
ใช่
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกและคนไทยคนเดียวที่
เป็นคนแรก อ่า
พูดไปเรื่อย
อ่า
เออ
เออก็ให้ไป ก็ให้ไปของขวัญไป
อ่า คนแซวว่านี่คือการตีตราจองหรือเปล่าคะ
จองเออ
พักก่อน
อ่า
แต่
แบบแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการให้แหวน
ไม่ไม่ ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเอาไปแก้อยู่ค่ะ
อ่า
ให้เป็นนิ้วก้อย
เออ
อืม
เพราะว่าจะได้แบบสวยมากขึ้นอะไรเงี้ย
ทำไมไม่อยากให้เขาใส่นิ้วนางอ่ะ
จริงๆอ่ะคาดหวังว่าเพราะว่าพี่เล็กอ่ะนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้กับไซส์เดียวกัน
อ่า
ก็เลยทำมาให้แต่ว่าโอเคเขาเลือกที่ว่าเขาจะใส่นิ้วไหนแต่สุดท้ายแล้วมันต้องไปแก้เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อย
อืม
เออ ก็เลยเออถ้าเพชรถ้าพลอยมันเล็กลงอ่ะก็ต้องไปอยู่นิ้วก้อยแหละมันจะได้พอดีอะไรเงี้ย
แต่พี่เขาบอกว่าเขาถูกใจแล้วนะแบบจริงๆอ่ะไม่ต้องแก้ก็ได้
แก้ดีกว่าค่ะ
แน่ดีกว่าเชื่อโบ
เพราะเรารู้สึกว่าไม่ได้มันคืองานศิลปะเราเห็นแล้วมันก็แบบหงุดหงิดเหมือนกันว่าแบบ
อ่า คนให้ไม่สบายใจเนาะ
ทำไมพลอยมันบิ่นวะ
เออ
อ่า
ทำไมอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ร้านทำดีมากๆค่ะร้านเพื่อนพี่เล็ก
แต่เขาบอกว่าไม่ต้องมีแหวนก็จองได้จองอยาก
ยังไม่จอง
อ่าทำไมคะ
เออ
ไม่เอายังไม่จอง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่รีบ
อ่า
เออ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
ถ้าจองจะใช้แหวนไหมคะ
ไม่รู้
อ่า
มัน ไม่อยากพูดเยอะอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ตอนจบมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะแบบ
อ่า มันถูกไหมนะอ่า
อะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้เธอยังไม่มั่นใจอีกเหรอ
ความมั่นใจที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่อยากพูดเยอะว่าฉันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา คำพูดนั้นน่ะมันจะได้ไม่ต้องมาตีเรา
โอเค โอเค
อ่ะเขา